สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกง ปลาดุกกันก่อนที่จะหมกหน่อไม้นะคะ ขอแซงคิวแป๊บหนึ่งเอ๋อยากกินนะคะ นี่มีพริกแกงค่ะพริกแกงแล้วก็ใบโหระพาจากสวน แล้วก็มี พริกไทยอ่อนนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดแห้งที่เอ๋เอามาจากบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็มีน้ำปลา มีชูรสแล้วก็มีน้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ทำเสร็จ เอ๊ะ น้ำมันมะกอกเอ น้ำมันมะกอกเอหมดนะคะเพื่อนๆ เอขอใช้น้ำมันทานตะวันแทนนะกัน อันกระทะนี้ก็คือว่าเอเพิ่งทอดไข่เสร็จให้ลุงหันนะคะ ก็เลยใช้ไปเลย ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆ เอยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย เดี๋ยวไปทานรวบกับยำ อะไรนะ ยำปูม้าค่ะ เอก็จะใส่ พริกแกงลงไป พริกแกงนี่เขาอยู่ในตู้เย็นนะคะ เอหิ้วมาจากบ้าน เอหิ้วมาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ ไปที่ไรเอก็ต้องหิ้วพริกแกงมาทุกทีอะค่ะ นะคะ เพราะว่าเอเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบว่า เผ็ดๆเข้มข้นเข้มข้นนะ แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนที่เอใส่ลงไปยังไม่เดือดเพราะว่าจะให้มันค่อยๆละลายด้วยนะคะ แป๊บนึงค่ะ น้ำมันเขาเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอก็จะค่อยๆคลี่เขาออกจาก ความแข็งกันนะคะ เนี่ยเอค่อยคลี่เขาออกจาก นะคะความแข็ง แล้วเราก็จะได้ ทำอย่างนี้ไปด้วยเลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหมกหน่อไม้ไปทานหมกหน่อไม้กันนะคะ นะคะเพื่อนๆ พริกแกงเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ พอพริกแกงเขาเริ่มสุกแล้วเอกก็จะใส่เนี่ยเลยค่ะ ปลาลงไปเลยค่ะ บางคนเขาจะลวกปลาก่อนนะคะ แต่สำหรับเอแล้วเอไม่อยากลวกนะคะ เพราะถ้าลวกปุ๊บ ความหวานของเนื้อปลาเขาจะออกไปด้วย แล้วแต่คนชอบนะคะ หรือว่า นะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็ผัดเขาให้เข้ากัน แล้วเราพอผัดเขาให้เข้ากันเสร็จแล้วเรามาเติมน้ำให้เขาสุกแล้วก็พักเขาไว้ นะคะ แล้วเราค่อยมาใส่ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทานผัดพริกแกงกับยำปูม้า ไม่ใช่ยำ ใช่ ยำมะม่วงปูม้าสดพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะเอกจะทาน ข้าวแบบรวบมื้อเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเอจะใส่น้ำ ให้ก็เดือดสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเอก็จะใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำให้เนื้อปลาเขาสุกนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆจะรอนานกัน หรือว่าจะใช้เวลานานในการสุก แต่เราต้องใส่น้ำนิดนึง ให้ปลาเขาสุกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เก็บจานแป๊บ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ เอ๋เอาน้ำร้อนใส่ลงไป ให้เขาสุก พอให้เขาเดือดสักพักนึง น้ำที่เอใส่ลงไปเป็นน้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำเย็น เพราะฉะนั้นเอก็สามารถคนได้ นะ พอให้ทิ้งไว้ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาน้ำเขาก็แห้ง เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องปรุงต่างๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ นะ พักสักครู่นะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอกได้ใส่น้ำเขาเดือดไปสักพัก เดี๋ยวเรามากลับกันนะคะ ค่อยๆกลับเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเนื้อปลาเขาจะเละ นะ เดี๋ยวเรา มาปรุงเครื่องกันเลย พอกลับเสร็จเดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องกันเลยนะคะ พอดีละค่ะ ใกล้ๆเขาจะสุกอะน้ำก็แห้งพอดี นะคะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ระหว่างนี้เอกก็จะใส่ชูรสลงไปค่ะ เพื่อนๆชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย เอใช้ ใส่ประมาณ1ช้อนชาครึ่ง แล้วเอก็จะใส่น้ำปลาลงไป นะคะ ใส่น้ำปลาลงไป เอจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เพราะใบมะกรูดเอเป็นใบมะกรูดแห้ง เอจะใส่ก่อนนะคะ ถ้าใครมีใบมะกรูดสดก็ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็เอจะใส่ เนี่ยค่ะ พริกไทยลงไป แต่ว่าใบโหระพาเอจะเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยไปก่อนแล้วเราก็ไปคนกัน แล้วเราก็ไปชิมกัน ลืมใส่น้ำตาลนะ เดี๋ยวเขาใส่น้ำตาลก่อนนิดนึง ก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสนี่เยอะแล้ว นะ พอใส่เสร็จเรามาคนกันเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากอยู่เพื่อนๆอยู่เมืองนอกนะ เพื่อนๆอยากกินอะไรก็ซื้อกินไปเถอะค่ะ บางทีเราก็คิดว่า เรางกไปให้ใครก็ไม่รู้ บางทีเมื่อสมัยก่อนที่เราเป็นสาวๆเราทำงานเนาะ เรางกเราไม่เคยใช้เงินเลย งกเสร็จตัวเองก็ไม่เคยได้ใช้เงิน พอมาตอนหลังมาเราคิดได้ เอ๊ะเราทำงานไปให้คนอื่นกินคนอื่นใช้ หมายถึงว่า เราไม่ยอมใช้เองอะไรอย่างเงี้ย มาตอนหลังมานี่เอก็ อยากทำอะไรเอก็ทำ อยากกินอะไรเอก็กิน เอจะไม่งกละ เอเหนื่อยเอก็พัก เอมีแรงเอก็ทำ เนี่ยแหละค่ะ อยากกินอะไรกินเลยค่ะเพื่อนๆ อยากซื้ออะไร มีปัญญาทำอะไรก็ทำไปค่ะ ชีวิตคนเรา นะเดี๋ยวเอจะมาขอชิม น้ำเขานิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแค่นี้น้ำเขาเริ่มหวดแล้วค่ะเริ่มแห้งอ่ะ <laughs> ลวกปาก เอขอใส่น้ำตาลหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะเมื่อกี้เราใส่ช้อนชาเดียวนะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะเมื่อกี้ใส่1ช้อนชา แล้วก็ ชิมดูแล้วมัน ไม่กลมกล่อมก็ใส่อีก เดี๋ยวเอกจะใส่อันนี้นิดนึงใส่เกลือนิดนึง นะคะ ผัดเผ็ดพริกแกง ผัดเผ็ดพริกแกงปลาดุกค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้เขาสุกสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพักสักครู่นะ ค่ะเพื่อนๆนะ เราเริ่มเอคิดว่าปลาเขาเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามากลับอีกรอบแล้วเราใส่ใบโหระพาไปเลยนะ เนี่ยเขาเริ่มน้ำเขาเริ่มงวดแล้วปลาคิดว่าเขาก็โอเคแล้วล่ะค่ะ คิดว่าเขาคงสุกแล้วค่ะ เรามาใส่ใบโหระพาไปเลยค่ะนะคะ ใบโหระพานี้ก็คือว่า ใบโหระพาจากในสวนนะคะเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาตักทานกันเลย นะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวไปตักใส่จาน ไปทานพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ มา นะ เอาหัว อันหนึ่ง ตัว แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย ถ้าแม่เอเนี่ย แม่เอชอบหัว เอก็ชอบหัว แต่เอขี้เกียจจุ๊บ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เอาตัวใหญ่ดีกว่า ถ้าทานไม่หมดเอก็จะใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ถึงเวลาเอก็เวลาเอออกไปข้างนอกหรือว่าไปไหน ไปนั่งรถไปไหนมาไหนอะไรกับลุงฮันเนี่ย เอก็จะเอามาเวฟแล้วก็ราดข้าวใส่ไปทานในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเราทำมื้อหนึ่งเสร็จแล้วเราอยู่เมืองไทยแล้วเราจะทิ้งเหมือนเราอยู่เมืองไทยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ อยู่เมืองนอกต้องรู้จักประหยัดรู้จักกินรู้จักใช้ ถ้าไม่รู้จักกินรู้จักใช้ไม่มีเงินเก็บนะคะเพื่อนๆ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ยกเว้นแต่ว่าเขาจะได้ผัวเศรษฐี ผัวรวยอะไรอย่างเงี้ย เขาซื้อของกันเป็นลังๆอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยก็จะใส่ใบโหระพาลงไป แค่นี้แหละค่ะ ใบโหระพาก็ใบโหระพาในสวน เนี่ยนะคะเพื่อน นี่ เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปละไลฟ์ การเรียกไม่ถูก เดี๋ยวเราไปออนสดกันนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม อาหารจานเด็ดของเราวันนี้ ไปทานกันเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย ตั้งกล้องพร้อม คุณต้นตั้งกล้องให้พร้อมแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink นะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนทานค่ะ สวัสดีค่ะ